สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจฟุตบอลไทยสไตล์ยอดี้และทางช่อง channel YouTube ฟุตบอลไทยสไตล์ยอดี้ทุกท่านเลยนะครับ อี พี นี้ก็ไปเกาะติดกันที่ความเคลื่อนไหวฟุตบอลไทยลีกเลกที่สองนะครับในศึกฟุตบอลรีโวไทยลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ นะฮะตอนนี้สถานการณ์จ่าฝูงเปลี่ยนมือเป็นที่เรียบร้อยนะครับโดยเป็นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับที่ก็กลับมานำจ่าฝูงได้นะครับในช่วงเลกที่สองนะครับโดยก็นัดล่าสุดเนี่ยก็เอาชนะทางตราดนะฮะบุกไปชนะตราดสี่ประตูต่อสามนะครับโดยสถานการณ์ตอนนี้นะครับตารางคะแนนนะครับผ่าน สิบแปด นัดของบุรีรัมย์นะครับมีอยู่ สามสิบเก้า คะแนนนำเป็นจ่าฝูงนะครับส่วนทางแบงคอกยูไนเต็ดรองจ่าฝูงนะครับแข่ง สิบเจ็ด นัดมีอยู่ สามสิบแปด คะแนนและอันดับสามนะครับสิบแปด นัดนะครับการท่าเรือมี สามสิบหก คะแนนนะครับอันดับสี่กับห้าก็เป็นทาง บี จี ปทุมยูไนเต็ดนะครับกับราชบุรี เอฟ ซี นะครับก็ทำให้ตอนนี้บุรีรัมย์ยูไนเต็ดก็ถือว่ามีโอกาสที่จะป้องกันแชมป์ได้อีกครั้งนะครับในยุคของอาเธอร์ปาปาสนะครับกุนซือที่เข้ามาทำทีมแทนต่อจากทางมาซาดะอิชิอินะฮะที่ขยับไปคุมทีมชาติไทยชุดใหญ่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยโปรแกรมนัดต่อไปนะครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจะเปิดสนามนะครับต้อนรับการมาเยือนของโปลิศเทโรนะครับในวันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์นะครับเวลา สิบแปดนาฬิกานะครับก็ต้องบอกว่าฟอร์มตอนนี้ของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดถือว่าร้อนแรงอย่างมากเลยทีเดียวนะครับในช่วงเลกที่สองเนี่ยพวกเขาก็เอาชนะทีมมาได้อย่างต่อเนื่องนะครับทำให้ตอนนี้เป็นอีกสโมสรที่น่าจับตามองนะครับในการลุ้นแชมป์รวมถึงแบงคอกยูไนเต็ดเช่นเดียวกันนะครับที่มีภารกิจไปแข่งขันในศึกฟุตบอล เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกอยู่นะครับก็ต้องมาดูว่าทางแข้งเทพแบงคอกยูไนเต็ดเนี่ยจะมีการ rotation สลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนนักเตะในลีกและก็การแข่งขันในระดับเอเชียได้ดีมากน้อยเพียงใดนะครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับทุกสโมสรของไทยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ฟุตบอลไทยสไตล์ยอดี้ขอขอบคุณการติดตามรับชมรับฟังเหมือนเช่นเคยพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปฟุตบอลไทยสไตล์ยอดี้สวัสดีครับ